<coughs> รับแล้วครับมาแล้วนะครับ ตัวนี้ AG 3 Aaron Gordon แบรนด์จีนแต่อย่าดูถูกนะจ๊ะ เดี๋ยวแกะกล่องกันเลยเพิ่งมารับของมาหลายวันแล้วแหละ ไปต่างจังหวัดมาเพิ่งกลับ คงไม่ต้องพิธีรีตองแล้วในการ แกะแพ็กเกจมัน นี่นะครับ AG ผมซื้อมาสี pastel อ่อนๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงบ้าง เพิ่งกลับมาจากเล่นบาสแล้วก็แวะ เดี๋ยวแกะเสร็จอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานแล้ว ก็มีพลาสติกโฟม มีตัว bumper นะ bumper bubble ลองมากันกระแทกนะครับ กล่องไม่ยับสวยงาม <coughs> ในกลุ่มใครสนใจหรือกลุ่มอุรุพงษ์ใครสนใจก็ทักได้นะครับ เพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่า แม่งเยอะไปแล้ว นี่เบอร์ 43 265 เซนใครใช้เป็นหน่วยเซน265 เซน แบรนด์361นี่สี เดี๋ยวแกะมาดูกันนะครับ นี่หน้ากล่องด้านหน้านะครับ AG Aaron Gordon เป็น player ของเมื่อก่อนเป็นออร์แลนโดเนาะตอนนี้ก็ไปอยู่ยูทาห์อะไรอยู่อะไรแล้ววะ อยู่ยูทาห์แจ๊สวะไม่ใช่ดิวะ นักเก็ตแล้วได้แชมป์เป็น player ที่สำคัญของช่วยนักเก็ต ดึงออกมามีเล่นใช่ไหมวะไม่เคยดึงเหมือนกันนะอันนี้ครั้งแรกจะด่ากันนะ ก็ เป็นเหมือนเดี๋ยวนี้มันก็เล่นกับแพ็กเกจเนาะมันก็มีกล่องสวยงามสวมเข้าไปเอาออกง่ายๆนะครับ น่าเก็บเลยแหละมันน่าจะเป็นพลาสติกอะไรสักอย่าง อ่านไม่ออก one degree beyond อ่านเห็นไหมวะ one degree beyond อะไรไม่รู้ latitude longitude น่าจะเป็นองศาพิกัด Google Earth อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปหาแล้วอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจเป็น Easter egg นะเอาไว้เล่นสนุกๆรอบๆไม่มีอะไรนะครับใสๆปกติ เอามาดูต่อ มี เขาเรียกอะไรวะก็ตัวกระดาษรองเนาะ แล้วก็มีกันความชื้น ให้รองเท้ามันไม่ชื้นเนาะก็ทั่วไปของรองเท้า ตัวกระดาษก็ไม่ได้มี iconic ของ Aaron Gordon นะครับเป็น361อย่างเดียว เป็น361อย่างเดียวแล้วก็ เก็บซะหน่อยแล้วกันเพราะว่ารองเท้านะ ก็เก็บดีก็ขายต่อได้ใครอยากได้เว็บดีๆแนะนำ Legend Sneaker พี่ยะนะครับน่ารักมาก Mindset อัธยาศัยดี Attitude ดีแล้วก็อยากให้วงการบาสไทยเราเด็กๆได้เล่นรองเท้ากันดีๆขายต่อกันมีราคาไม่โดนหลอกให้ความรู้นะครับอันนั้นก็ Sneaker Legend พี่ยะอันนั้นเมื่อกี้ก็รู้จักกันเป็น พี่ที่นับถือกันนะครับมาแล้วสีอย่างที่บอกนี่ หลังเท้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้างเท้านะครับ ให้ดูไวๆวันเดี๋ยวค่อยลงไป02น่าจะเป็นเบอร์เขามั้ง02ป่าวะ50 50เบอร์เขาที่อยู่ something แน่ๆเลย คุณว่าแล้วก็มี texture เนาะ พื้นก็เป็นอย่างนี้ ยังไม่ได้ใช้นะแต่เดาว่าน่าจะเล่นปูนขัดได้ดีเลยแหละเพราะพื้นผมเรียกว่าสภาพนันยางผมไม่ได้มีความรู้เรื่อง principle หรือหลักการที่น่าเชื่อถือมากผมรีวิวแบบนี้แหละง่ายๆรีวิวในกลุ่มให้น้องๆดูให้เพื่อนพี่น้องในอุรุพงษ์ดูเอกมัยดูนะครับ ก็ปันประมาณนี้ ข้างใน ข้างในก็จะมีตัวดันทรงเนาะแต่มันเป็นก็แบบกระดาษอะไม่ได้เน้นไม่ได้มีดู value เท่าไหร่ ข้างในก็สวยงาม นะครับ ก็มีรองข้างในมีลิ้น จะสังเกตได้ว่าเดี๋ยวนี้รองเท้าบาสเนาะที่ผมกลับมาเล่น 10 ปีหลังเนาะจะเริ่มมีวัตถุที่แบบลดความหนักนะครับ ลดน้ำหนัก นี่ตัวนี้เป็นโปร่งใสเนาะ แล้วก็ตัวหนาๆตัว support ข้อเท้าจะเป็นด้านหลังเป็นผ้าใบนะครับโซนนี้ อันนี้คือ based on ความรู้ที่เล่นและซื้อและเสียหายมาส่วนตัวล้วนๆเลย ไม่มีความรู้จากอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ ฟังเขามาด้วยอยู่ในสนามด้วย อันนี้เป็นเขียนว่า Quick Foam Quick Foam Light นะครับ นี่เขียนว่า Quick Foam Light Quick เร็ว Foam ก็ foam นะครับ Light ก็เบาเนาะ ก็เป็นดีไซน์เขา แล้วก็เท่าที่พอจะรู้บ้างนิดหน่อยนะ ผมเพิ่งรู้ว่าโซนเนี้ยครับ เป็น ดีไซน์ เพื่อ ฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนั่นก็คือเวลาเรา cross แล้วเราเอียดอย่างเงี้ยเรา traction มันอย่างเงี้ยหรือเราหยุดเร็วๆอย่างเงี้ย ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยดึงรั้ง อันนี้ผมเพิ่งรู้ ใคร คิดว่า มันมีมากกว่านี้แนะนำหน่อย ผมอยากรู้เรื่อยๆ ตรงนี้ก็มีลายเซ็นอารอนกอร์ดอนนะครับ ไม่รู้เห็นเปล่า เออ เห็นนะครับ แล้วก็ สีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สีผ้าอ่อน pastel เดี๋ยวนี้บ้าเน้น pastel กันเนาะไม่ใช้คำว่าบ้าแล้วกัน เดี๋ยวรุนแรง สีม่วงนะครับ สีขาว ก็เลยสวยดี เออ มีของด้วยก็ซื้อเลย จริงๆ สี signature ของเขาน่าจะเป็นน้ำเงินขาวเนาะของตอนเขาอยู่ออร์แลนโด ประมาณนี้ด้านนี้นะครับ มันเขียนว่า more fit ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ใครรู้บอกหน่อยนะครับ เพื่อนเล่นบาสพี่น้องนะครับ ทั้งอุรุพงษ์ทั้งเอกมัยนะครับ ที่เท้า เขียนว่าอารอนกอร์ดอน มีอะไรอีก ซานโจเซกา อะไรไม่รู้ แต่ว่ามีเขียนทุกมุมเลยหนึ่งสองสามสี่มุม มีมุมหนึ่งเป็นอารอนกอร์ดอนเนาะ แล้วก็ ด้านนี้น่าจะเป็นเทคโนโลยีของ 361เขานะเขียนว่า Arch A R C H Arch Lock L O C K Arch Lock นะครับ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างแหละ ก็จบไปข้างซ้าย ข้างขวาคิดว่า มันน่าจะสมมาตรหรือ symmetry เนาะ เพราะว่าน้อยคู่น้อยข้างหรือน้อย น้อยรองเท้าที่จะแบบทำเป็นสองสีสองลายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออารอนกอร์ดอน เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึง พอดีเพิ่งได้จามา จาหนึ่ง ตอนแรกเพจคุณสแลมดังเนาะหรือว่า ไลน์แหละที่ติดตามเขามานานแล้วแต่เพิ่งได้อุดหนุนเขาก็ซื้อตอนแรกจะซื้อลูก้าแบบเออลูก้าสีสวยดีไว้สีขาวๆอะไรเงี้ยทำไปทำมาเขาก็ลงเททัมผมก็เฮ้ยเททัมดีด้วยเอาเททัมดีกว่าทำไปทำมาแกมาลงจาหนึ่งแล้วแบบจาตอนนี้เท่าที่ทุกคนรู้กันเนาะในวงการเล่นบาสเนาะก็จะรู้ว่าจาโดนรองเท้าจาไนกี้อะครับโดนถอดออกมาจากเว็บไนกี้แล้ว ผมเลยไม่รีรอเลยลังเลเลยที่ว่า ผมก็เลยสั่งจาเขามา ตัวนี้เบอร์4เบอร์10เบอร์10แต่จำไม่ได้แล้ว40อะไรน่าจะ42 43แล้วแต่พอใส่ได้เพราะหน้ากว้าง แถมให้ก็คือว่า เมื่อกี้ที่บอกของอารอนกอร์ดอนนะครับ ข้างหน้าตรงนี้เป็นดีไซน์สำหรับ traction เอ็ดเอ็ดเอ็ดเนี่ย พฤติกรรมจะคนเราทุกคนที่เล่นบาสเห็นแล้วดู NBA ว่าเขาทำไฮไลท์เวลาเขา cross เนี่ยโหดมาก แล้วลองในวันนี้ไปเล่นซ้อมยิงดูก็เอ็ดอัดเอ็ดอัดสมใจดังใจนึกเลย ตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่ ช่วยดึงเท้ากลับมาได้ไวเหมือนกัน คือผิดถูกผม ก็ต้องขออภัยแต่ว่าผมรีวิวง่ายๆอ่ะเพราะว่า ในขณะที่เรารู้ประมาณนี้ก็มีประโยชน์กับกลุ่มน้องกลุ่มหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่ามันถูกผิด แม่นไม่แม่นแค่ไหนผมแนะนำเนาะว่าต้องไปศึกษาต่อ อันนี้คือเป็นจา ไวๆนะครับจาเพราะว่าเคยลงคลิปไปแล้ว จามอแรง ที่บอกว่า symmetry นี่ไม่ symmetry ก็คือนี่จามีสองสีฟ้าชมพูลิ้น ชมพู ลิ้น ฟ้าลายชมพูก็คือ รองเท้ารุ่นใหม่อ่ะผมสังเกตว่าชอบไม่ symmetry กันอ่ะชอบไม่สมมาตรกันประมาณนี้อันนี้มันรีวิวอารอนกอร์ดอนเนาะขอโทษทีนอกเรื่องไปเยอะ ก็นี่อารอนกอร์ดอน สวยงามนะผมว่า คือรองเท้าขาวมันดูแลยากก็จริงแต่ว่าถ้าคุณดูแลดีเนี่ยผมว่าแม่งสวยใส่ทำงานได้เรียบร้อยดูดีแล้วถ้าเกิดคิดง่ายๆว่าคุณใส่รองเท้าคู่นี้ไปทำงานมันดูเรียบร้อยไว้ดูแบบสุภาพใส่คู่นี้ไปทำงานโดนประนามหยามเหยียดประหนึ่งว่า อะไรนักหนาซึ่งผมโดนประจำก็เลยหลังๆเริ่มจะเอารองเท้าสีสีออกไปแล้วก็พยายามจะสั่งรองเท้าที่มัน สีที่มันเรียบๆหน่อยเพื่อใส่ไปทำงานได้ก็เท่านี้ครับเดี๋ยวมีของแถมอีกนิดนึงจะได้ครบๆกันไปเลยอันนี้กล่องข้างในนะครับ ด้านข้างแล้วก็ตรงนี้มีลายเซ็นอารอนกอร์ดอน ที่เหลือก็ไม่มีอะไร อันนี้ผมบอกได้เลยแล้วกันผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรผมเป็นรีวิวมั่วๆทั่วๆทั่วไปเนี่ยซื้อมาจาก Shopee ครับแล้วซื้อวันที่7เดือน7คุณว่าราคาป้ายอ่ะเหมือนจะ 5,000 จำไม่ได้เป๊ะนะแล้ววิ่งอยู่เรา 4,500 หรือ 5,000 อะไรเนี่ยแต่ว่าผมได้มาเรา ไม่ถึง 2,000 อ่ะแต่ผมจะขาย 3,500 บอกตรงๆนี่แหละ ซื้อก็ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อผมก็ใช้ประมาณนั้น ขอบคุณมากครับอารอนกอร์ดอน3นะครับ3เพราะว่า น้องที่เล่นบาสที่รู้จักกันนะบอกว่าอารอนกอร์ดอน1โคตรดีเลยพี่ผมก็เลยโอ้นั้นโปร7เดือน7ของ Shopee พอดีผมก็เลยจัดเลย ไม่ลังเลอ่ะเดี๋ยวเราจะลองใส่กับไม่ห่อพลาสติกแล้วนะเพราะว่ายังคงไม่ได้ใช้หรอกแต่อาจจะใส่ไปทำงานเลย อารอนกอร์ดอนอันนี้มีเลข3เนาะลืมบอก3แล้วอะไรต่อวะด้านหลังเป็น3เหมือนกันเว้ยหล่นไปเลยจ้า นี่นะครับให้ดูกันอีกทีไวๆ ก็สี pastel นิ่มๆเรียบๆเนาะสวยสำคัญคือเช็ดล้างให้ดีแล้วกันเวลาใช้แล้วนี่ นะครับ ปึ๊บอันนี้ไม่เอาลิ้นออกเลย เอาออกไปหน่อยแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะใส่ดันทรงที่ซื้อมา สวยดี เดี๋ยวจะ unpack อะไรวะไม่ใช่ unpack ดิ packing กลับอะไรนะครับ ก็ใส่ตัวดันมันไปก่อน รองเท้าบาสเดี๋ยวนี้อย่าไปคิดว่าแบรนด์จีนแล้วไม่ดีนะครับ แอนต้าลีนหนิงอารอนAG 361อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ดีไซน์มาสวยๆ collab กับการ์ตูนเยอะแยะ น่าเสียตังค์มาก คือถ้าเกิดซื้อหมดเนี่ย พังพินาศแน่ชีวิต ใครมีลูกนี่โดนเมียด่าแน่นอน ว่าแบบไม่ซื้อรองเท้าแล้วมึงเลี้ยงรองเท้าแทนลูกไปเลยละกัน ประมาณนี้นี่ชมหน้าของอารอนกอร์ดอน3นะครับ เบอร์10ใครสนใจก็อุรุพงษ์เอกมัยสนใจลดได้นิดหน่อยอ่ะกันเองไม่ได้อะไรมากมาย ก็อุตส่าห์ไปซื้อมาได้เนาะรอโปรก็ขอตังค์นิดนึงแล้วกัน ขอตังค์กินขนมมั่ง ตรงๆเนี่ยแหละ อยากให้รองเท้าน้องๆแหละ ก็คือให้ไปหลายคู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นของใหม่เนาะกูก็ต้องใช้ตังค์ซื้อเนาะขอโทษ เราก็ต้องใช้ตังค์ซื้อมานะครับ ก็เลยว่าถ้าอยากได้คู่ใหม่จัดก็ 3,500 บาท กลมๆขาดตัว ใครอยากรู้ inbox มาถามเลขบัญชีไทยพาณิชย์ได้ไม่ใช่สีม่วงสีม่วงขอโทษขอโทษไม่ได้อ้างอิงเท่านี้ขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปใหม่สำหรับรีวิวรองเท้าผมแม่งก็ซื้อเรื่อยๆแหละ เจ็บจนพินาศกินมาม่ากันเรื่อยไปสวัสดีครับ